เก็บข้าวก่อน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ป๊าด เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 นี่ให้เบิ่งนั่นนะ โอ้ พี่น้อง เห็ดครับ เห็ด เห็ด สุดยอดเลย พี่ เห็ดครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง มาแล้ว เห็นบ่ โอ้ พี่น้อง โอ้ หมาเหยียบ ต้ม โอ้ย บ่จักหยังหยัง เห็ดทั้งนั้นน่ะ เอาเลย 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 โอ้ย มันบาน มันบาน แสดงว่าบ่ทันมีผู้ ป๊าด พี่น้อง เห็นบ่ครับ พี่ พี่ ปื๊ดโธ่ ป๊าดโธ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ป๊าด เห็ดครับ เห็ด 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 โอ้ย ดงเห็ดอยู่นี่ มาแล้ว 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 โอ้ย หมากับหมาอีหลีเนาะ จักเห็ดบ่ เจ้าจักเห็ดบ่ พี่ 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 น้องเอ้ย บ่ครับ ในบ้านมาเก็บ โธ่ โอ้ย ข้างในพุ่น เห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักคัก เดี๋ยว เดี๋ยว ย่างหาเห็ดก่อน พี่ โอ้ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเลย พุ่นครับ พุ่น พี่ก็มีนะครับ พี่ก็มี โถ่ เห็ด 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 พี่ก็มี กำลังกินเลยครับพี่น้อง บานงามๆ ครับ โอ้ย นี่ เห็ด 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 เห็นบ่ครับ มา มา มาแล้ว มาแล้ว เปิดตัว มาแล้วครับ มาแล้ว มา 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 ปาด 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 เอาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตตั้งกล้องจะเข้ากันเด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ โอ้ ภาพมันสิไกลบ่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เก็บข้าวก่อน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ปาด เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 ให้เบิ่งให้มา โอ้ พี่น้อง เห็ดครับ เห็ด เห็ด สุดยอดเลย พี่ คัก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  เดี๋ยวพอเลย นี่ครับ หาเอาครับ หลายหลาย สะออนเลย เออ พี่น้อง ปาด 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 เป็น หม่องเดียวพอเลย พี่น้องเอ้ย หม่องเดียวครับ เป็นกระป๋องเลย เออ เกือบเต็มกระป๋อง คักหลาย นี่ปะ โอ้ย มาพ้อดงเห็ดครับ มันอยู่ข้างในเนาะ บ่มีผู้ใดย่างมา ซ้อนครับ เข้ามาดงเดียว แค่นี้มานี่ครับ หมู่มันบานใหญ่หลาย เฮาก็บ่เอานะครับ เอาไว้แต่เฮ็ดเชื้อนะครับ เฮ็ดเชื้อ กินเทื่อหน้า เดี๋ยวฝนตกมา มันก็ได้เชื้อขึ้นมาอีกครับ ครับ คัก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  เห็นบ่ครับ ป๊าด มัน เห็นบ่ ดงเดียวครับ พุ้น อ่านพออีกแล้ว เก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อดงเห็ดครับ เบิ่ง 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 โอเค เอ้ย เห็ดนี่ครับ ดงเห็ด มาพ้อดงเห็ด โอ้ เบิ่งแม่บ้านทางบน ปาด โอ้ย คักคัก ตัดครับ ตัด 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 ตัดตีนไปพร้อม โอ้ โอ้ มาพ้อดงเห็ดครับ ดงเดียวพอเลยเนาะ ประมาณ ตัว เดี๋ยวให้แม่บ้านเก็บหม่องนี้เด้อพี่น้องเบิ่ง หลายบ่ครับ เบ้ย คักๆ เดี๋ยวผมสิย่างมาทางนี้ นี่ ผมพ้อไว้คือกันครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง ทางผม เห็นบ่ครับ เห็นบ่ หลายคัก พุ้นข้างในบ่ เดี๋ยวผมพาเข้าไป เห็นบ่พี่น้อง ดอกตุ่มๆ พี่ พุ้นครับ โอ้ พี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ครับ โอ้ย เห็ดพุ้น